สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ทางช่องพังน้องฝ้ายนะคะ วันนี้ก็มารับสาวๆนะคะ ที่ป่าเนาะคุณแม่จ๋า มารับสองสาวกลับบ้านนะคะนู่น <laughs> อ้วนของเรา นางพญา นะคะ ป่าดงสายทองออกมาแล้วนะคะ มาเร็วมามามา มาเร็ว มารับสองสาวกลับบ้านนะคะ ก็จะผูกไว้ลึกหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างในข้างในเนาะ มันจะมีหญ้านะคะ แต่ ข้างนอกแถวเนี้ยนะคะ เริ่มเตียนแล้วเพราะว่า น้องๆอยู่มากันหลายเดือนนะคะ เดินออกมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวมารอพี่ฝ้ายตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวให้พ่อควานไปก่อน ก็ต้องโยนโซ่ก่อนนะคะ นู่นเลย
โยนให้โยนไหม
จะนิ่งให้โยนไหมเนาะนะคะ
เหยียบ
เหยียบโซ่กัน โยนโยนเฮา เฮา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 นิ่ง เฮาเฮา เฮาดูนะคะ ดูนิ่งเลย ความรักนะคะ ที่มีต่อกันเนาะในทุกวันนะคะ ของพี่ฝ้าย พี่เย็น เดี๋ยวนิ่งก่อน พ่อควานอย่าโยนโดนแม่ควานก็พอนะคะ เฮานิ่ง
เอาเย็นเอา
เฮานิ่ง ฝ้ายนิ่งนิ่งนิ่งก่อน โยนโซ่ก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะว่าออกไปข้างนอกนะคะ ไปกินต้นไผ่เขา เตียนหมดแล้วนะคะ ต้นไผ่เฮานิ่ง เราก็จะปลดโซ่ก่อนนะคะ ต้องมาช่วยกันนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า เพราะว่าทั้งโซ่ทั้งเชือกเนาะนะคะ อีตาแป๋วเลยนะคะตาแป๋วเลย
เอาเย็นเอา
<laughs> ดูพี่อ้วนทำดูพี่อ้วน
เอาไป
<laughs> ความน่ารักของพี่ฝ้ายฝ้ายเอ้ยนิ่ง เมื่อกี้นะคะ แม่ควานเดินไปโอ้ พี่ฝ้ายวางระเบิดนะคะ เขาพากันเอ่อเล่นโดนรังมดแดงนะคะ ไข่ไข่เต็มเต็มรังเลยนะคะ
ก็อยากกินมดแดง
<laughs> แล้วมดแดงตื่นเต็มเลยนะคะคุณแม่จ๋า
เอาเย็นเอา
แม่ควานเดินไป โอ้ยนะคะ เต็มตัวเลย โอ้ นะคะ เดี๋ยวให้พ่อควานอ่าโยนโซ่ก่อน ความน่ารักของสองสาวนะคะ ชีวิต
เอา
อยู่ป่านะคะ ทุกวันเฮ้านิ่ง
มาเย็นมา ฮะ
นิ่งก่อนนิ่งก่อน อันนี้คือเชือกคล้องนะคะ ที่จะคล้องอ่าสอง สองเชือกนะคะ ไปด้วยกันเฮ้านิ่ง เฮ้านิ่งก่อนเย็น นิ่งก่อนนิ่งก่อน นิ่งก่อนนิ่ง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 ก่อนนิ่ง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 ก่อน <laughs> แม่ควานต้องเอาตัวดักไว้นะคะ ไม่เช่นนั้นนะคะ จะ ไปก่อนเนาะ ไป เดินได้ไปคล้องคอกันที่บ้านที่ค่ะเอ่อค่ะ ที่ถนนเนาะ กึกกึกกะกะแล้วนะคะกำกำกวมกวมแล้ว แม่ควานก็เสื้อขาดนะคะคุณแม่จ๋านี่ <laughs> เสื้อควานช้างนะคะมันต้องสมบุกสมบันเนาะ เป็นควานช้างนะคะมันก็จะเกาะกิ่งไม้เกาะหนามนะคะมันก็จะขาดเป็นธรรมชาตินะคะ เป็นธรรมดาของควานช้างเนาะใส่เสื้อผ้าขาดขาดนะคะ <laughs> สองสาวของเรามาแล้วนะคะ เดินตะมุตะมิมาเลย เราก็จะพาน้องๆกลับบ้านกัน ก็ชีวิตประจำวันนะคะแบบนี้นะคะ บางวันก็ไม่ได้มาอยู่ป่านะคะบางวันก็ อยู่บ้านนะคะวันไหนที่ฝนตกหรือว่าเรามีอาหารให้น้องนะคะ เฮานิ่ง เดี๋ยวเราจะคล้อง อ คอก่อนเฮา เฮาเย็นเฮา ก็จะกลับบ้าน ให้พ่อควานถือกล้อง
ถือหน้ากูจีเลย
อ่ะ มันมันกล้องหน้าเฮานิ่ง เฮา เฮานิ่ง เฮาไปเฮา สูงสูง สูงอีก สูงอีก